สรุปแล้วว่ายังไงไม่หน่อย สรุปแล้วมีเหมือนเดิมนะครับ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง อุ๋งอิงงงเลย เล่นเหมือนเดิม
เออ บ้านแม่หน่อยตั้งได้เด้อไฟโชว์อะเจริญพรลูก ไปได้นะลูก
ก็ขอพร
พูดตามไปท่องว่า พุทธสังมิ
สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ของอีหลาอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง และก็ทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ ค่ะเมื่อวานนี้เกี่ยวกับงานกฐินของบ้านอีหลาเนาะค่ะ มีการฉลองกันตอนแรกวันที่สามสิบค่ะ พี่น้องเมื่อวานนี้พ่อเอกเพิ่นก็ได้ออกมาแจ้งข่าวพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ที่ซื้อบัตรล่วงหน้าค่ะ พี่น้องเพิ่นบอกว่าให้เก็บบัตรนั้นไว้เพื่อที่จะไปชมการแสดงในวันที่สามสิบท่านว่าใดเลยค่ะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ก็มีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงเนาะค่ะพี่น้องก็มีการตีความแล้วก็มีการสอบถามผู้ใหญ่ไปหลายๆทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะหมอลำหลายๆคณะก็ทำการแสดงได้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็บอกว่าเพียงแต่ว่าให้อยู่ในความเหมาะสมเนาะค่ะพี่น้องทั้งของเจ้าภาพทั้งของการแสดงก็มีการปรับสคริปต์กันของหลายๆวงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนในมหรสพของบ้านอีหลาอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะพี่น้องในวันที่สามสิบจะฉลองกฐินนั่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะพ่อเอกเพิ่นก็ได้ออกมาแจ้งข่าวพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ใหม่แล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปฟังจากปากของพ่อเอกค่ะ
สรุปแล้วว่ายังไงไม่หน่อย สรุปแล้วมีเหมือนเดิมนะครับ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง อุ๋งอิงงงเลย เล่นเหมือนเดิม
เออ บ้านแม่หน่อยตั้งได้เด้อไฟโชว์อะเจริญพรลูก ไฟไฟโชว์ตั้งได้
เอา สรุปแล้วก็คือ
เอาเอา
ว่า <laughs> โอ้ยหลอดลูกสาว
เอาสรุปสรุป
บ่แม่นเมื่อวานนี้ตอนเช้าเนาะเพิ่นประกาศมาก็มันก็
แมน
ยังคลุมเครืออยู่เนาะก็บ่แน่ใจนะแต่ว่าวันนี้
แมน
หลายๆวงมันก็ ก็ยังปกติคือเก่านะแต่ว่าก็จะปรับรูปแบบมีการเปลี่ยนสคริปต์
ใช่ใช่ตามความเหมาะสม
ยังใหม่ ตามความเหมาะสม
สรุปแล้ว
เรียนได้คือเก่า
งานวันที่สามสิบมีหมอลำเหมือนเดิมนะครับผม อืมสุดยอดเลย
ก็ของแม่หน่อย
เพราะว่าทาง
ทางน้องลุงกามาก
ทาง อำเภอทางหยังเขาก็ว่าเขาก็บ่เขาบ่ได้ห้าม
แมน มันเป็นงานบุญงานอะไรครับให้เล่น งานบุญงานอะไรครับให้เล่นนะครับผมอ๋อดีใจด้วยนะครับผม อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เล่นได้เหมือนเดิมนะจ๊ะ
นอกจากนั้นนอกจากพ่อเอกเพิ่นจะได้เว้าแล้วเนาะค่ะพี่น้องว่าสามารถทำการแสดงได้เพียงแต่ว่าให้อยู่ในความเหมาะสมค่ะพี่น้องส่วนสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้ยินว่าบอโจเพิ่นปรับสคริปต์ใหม่แล้วเรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนั้นก็สามารถที่จะไปเบิ่งหมอลำได้ค่ะพี่น้องส่วนรถแห่ค่ะรถแห่กองกฐินที่จะเข้าวัดเนาะค่ะก็เห็นแม่หน่อยค่ะแม่แม่หน่อยเพิ่นเว้ากับครูหมอนอิงแล้วค่ะพี่น้องว่าติดต่อรถแห่ได้หรือยังค่ะบ่ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นจะปรับกันขนาดใดอาจจะลดเสียงลงหรืออาจจะมีการปรับกันจังใดเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าได้ยินแม่หน่อยเพิ่นเว้ากับครูหมอนอิงแล้วค่ะพี่น้องว่าค่ะให้ติดต่อรถแห่เนาะค่ะว่าติดต่อรถแห่ได้เป็นจังใดค่ะนอกจากพ่อเอกจะเว้าแล้วเนาะค่ะพ่อเอกเพิ่นก็ยังได้โพสต์บอกพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ทางเพจของเพิ่นอีกค่ะพี่น้อง ว่างานวันที่ สามสิบ ตุลาคมนี้ทุกอย่างเล่นได้เหมือนเดิมครับค่ะพี่น้องค่ะก็คือพ่อเอกที่เพิ่นเว้าเนาะค่ะพี่น้องเพียงแต่ว่าจะปรับสคริปต์ลงให้อยู่ในความเหมาะสมค่ะค่ะเพิ่นก็ได้มาโพสต์ในเพจเป็นการย้ำเตือนอีกเทื่อนึงค่ะพี่น้องนอกจากนั้นพ่อเอกเพิ่นยังได้อัดคลิปค่ะอัดคลิปสั้นให้อีหลาอุ๋งอิ๋งบอกพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี อีกเทื่อนึงค่ะ
พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ค่ะมื้อนี้มาบอกข่าวพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะคะผู้ใดที่มาร่วมทำบุญนะคะในวันที่สามสิบนะคะ ยังมีสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่เด้อค่ะเด้อเฮายังเรียนปกติเด้อค่ะฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ในเด้อค่ะแล้วผู้ใดที่สิมาร่วมบุญนำกันเนาะค่ะเนาะมาม่วนนำกันเด้อค่ะ แล้วก็มาร่วมทำบุญนำอีหลาได้เด้อค่ะ เด้อ
ครับงานกฐินยังเหมือนเดิมครับ
สำหรับมื้อนี้ค่ะพี่น้องทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงกลับไปทำการแสดงอยู่ที่อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีเนาะค่ะส่วนทีมงานค่ะทีมทีมงานเบื้องหลังก็ได้เดินทางไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานเนาะค่ะอีหลาก็ได้ออกเดินทางเมื่อเช้านี้ค่ะพี่น้องเพื่อที่จะไปทำการแสดงอยู่ปราจีนบุรีมื้อแรกนี่เนาะค่ะพี่น้องแต่อีหลาก็ฮู้จักความค่ะค่ะพี่น้องก่อนจะเดินทางไปทำงานก็ได้ไปกราบขอพรหลวงลุงก่อนค่ะ
ไปนะลูก
เออขอพร
พูดตามไปท่องว่า พุทธสังมิ นะ พุทธสังมิ นัชชาลิติ โอมนะโม พุทธายะ นะเมตตา กรุณา ยินดี เอ็นดู ปราณี นัชชาลิติ โอมนะโม มหาเศรษฐี เอามือลูกก่อน เดินทางปลอดภัย
สาธุ
โชคดี ทางปลอดภัย
หลวงลุงก็ได้ออกมาซอยเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องว่าการตั้งกองกฐินที่เฮ็ดจังใดค่ะพี่น้องค่ะได้มาให้กำลังใจเนาะค่ะพี่น้องได้ออกมาให้คำแนะนำพร้อมค่ะพี่น้องค่ะทั้งให้ขวัญกำลังใจให้คำแนะนำค่ะอีหลาก็ฮู้จักความค่ะค่ะพี่น้องก่อนจะเดินทางก็ได้ไปกราบขอพรหลวงลุงก่อนค่ะก่อนจะเดินทางเนาะค่ะอีหลาก็ได้ชวนแม่หน่อยถ่ายรูปกับพี่น้องเพราะว่าแม่หน่อยบ่ได้ไปนำเนาะค่ะแม่หน่อยก็ถ่าต้อนรับพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี แล้วก็เตรียมงานอยู่ทางบ้านค่ะพี่น้องค่ะถ้าแม่หน่อยไปก็บ่มีผู้ใดเบิ่งทางนี้เนาะค่ะงานก็อาจจะบ่เรียบร้อยค่ะ
ถอยมา เออ พอ โอ้ มาแต่ในเมืองบ่นี่ บ่บอกนะว่า ฝากซื้ออัน พิซซ่า
บ่เป็นหยังแล่นไปซื้อก็ได้คันสิเอา บ่ทันเปิด
เพราะว่าท่านเปิดเนาะ <laughs> เขายังไม่เปิด <laughs> เขาเปิดสิบโมงนั่นแหละ ฮะ อ่าโอเค มาส่ง สวัสดีครับ
ค่ะ หลังจากนั้นอีหลาก็ได้เดินทางไปที่จังหวัดปราจีนบุรีเนาะค่ะพี่น้องเพื่อที่จะทำการแสดงมื้อแลงแต่ว่าเพิ่นบอกว่างดไลฟ์สดงดงดถ่ายคลิปกับพี่น้องค่ะพวกเฮาก็ถ้าบ่ได้ไปเบิ่งหน้างานนี่อาจจะบ่ฮู้ล่ะนะเขาอาจจะบ่ได้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องอาจจะบ่ฮู้ว่าเพิ่นปรับสคริปต์เป็นแบบใดหรืออาจจะมีคลิปบ้างเล็กๆน้อยๆให้พวกเฮาเบิ่งค่ะพี่น้องก็ถ้าติดตามตอนมื้อแลงเนาะค่ะพี่น้องว่าจะเป็นจังไดเพราะว่าได้ยินว่าห้ามถ่ายคลิปห้ามไลฟ์สดนำค่ะพี่น้องค่ะมื้อแลงก็อาจจะได้เบิ่งแต่บรรยากาศทั่วๆไปก็ได้ค่ะพี่น้องการแสดงอาจจะบ่เห็นในการปรับสคริปต์ถ้าบ่ไปเบิ่งหน้างานเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็อดใจไว้ค่ะพี่น้องค่ะอดใจไว้จะไปวันที่สามสิบค่ะ วันที่สามสิบไปเบิ่งอยู่บ้านอีหลาเนาะค่ะพวกเฮาก็จะเห็นสคริปต์ใหม่ค่ะพี่น้องค่ะสคริปต์ใหม่ที่เพิ่นปรับแล้วในช่วงนี้เนาะค่ะ ค่ะพี่น้องสำหรับผู้ใดอยู่ไกลเนาะค่ะ พี่น้องก็อย่าลืมไปให้กำลังใจอีหลาอุ๋งอิ๋งแล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เด้อค่ะ พี่น้องค่ะอยู่ที่อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ พี่น้องค่ะได้ยินว่าที่อยู่ตลาดคลองถมเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก่อนจบคลิปป้าแขกก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับป้าแขกเด้อค่ะป้าแขกก็ขอขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ